จุดถ่ายรูปไม่ลับกับมุม unseen วิวแบบสามร้อยหกสิบ องศา ที่ไม่ว่าจะถ่ายด้วยกล้องมือถือหรือกล้องโปร ก็เต็มอิ่มไปกับมุมที่น่าทึ่ง ที่วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ คลิปนี้ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ การเดินทางมาวัดนี้สะดวกครับถนนดี พอเราจอดรถปุ๊บจะเจอเจ้านกยูงแสนสวยออกมาต้อนรับ และทางเดินขึ้นบันไดที่วัดแห่งนี้ก็มีเอกลักษณ์ที่สวยงามครับ ผมจะเลือกถ่ายมุมแปลกตาโดยการเดินขึ้นมาก่อน และถ่ายรูปช็อตที่ครูเด่นกำลังเดินขึ้นมาครับ ซึ่งมุมมองนี้ผมใช้หลักการเส้นนำสายตาครับ เดินขึ้นมาจนสุดบันไดแล้วเลี้ยวซ้ายเราจะเจอตรงจุดนี้ครับ เป็นจุดที่เราสามารถถ่ายวิวแล้วก็เห็นวิหารด้วยครับ วันที่ผมมาเนี่ยทะเลหมอกถือว่าบางนะครับ เพราะบางวันเนี่ยทะเลหมอกหนาแน่นมากเลยครับ ถ่ายรูปคนกับวิวตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็สวยครับรอจังหวะนกบินแล้วแชะ ถ่ายฝั่งนี้เสร็จแล้วย้ายมุมไปถ่ายฝั่งวิหารกันครับ และช่วงทางเดินตรงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมก็ชอบมากๆครับ เดินมาจนถึงวิหารพระพุทธเกษตรรักษา เราต้องกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สาธุ และช่วงเดินออกมาพอดีเหลือบไปเห็นโคมไฟกับพระอาทิตย์ตรงกันพอดีครับ และอีกมุมหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยนะครับ มุมที่เราเห็นวิวได้กว้างที่สุดก็คือมุม สามร้อยหกสิบ องศา จะอยู่ตรงชายระเบียงของวิหารนี้เลยครับ แหมยามเช้าอากาศดีจริงๆเลย มาดูมุมครูเด่นถ่ายคู่กับวิวทางฝั่งทิศตะวันออกหน่อยครับ หมอกฟุ้งๆกับแสงสีทอง โอ้โห มันช่างฟินจริงๆเลยครับ แนะนำให้ถ่ายทั้งโหมดบุคคลแล้วก็ถ่ายแบบมุมกว้างมาด้วยนะครับ เราจะได้เห็นบรรยากาศครบ หันกล้องมาทางซ้ายจะเป็นทิศเหนือ มุมนี้แสงเข้าด้านข้างสวยดีครับ ใครเคยมาหรือไม่เคยมา มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาหน่อยครับ สุขทันทีที่เที่ยวไทย